ครับหลังจากที่ช่างพรกรีดไปตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เจ็ดมีดนะครับ ก็ยังไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าติดภารกิจเยอะแยะนะครับ ก็ วันนี้ก็มาตัดหญ้าครับ ก็เลยมีเทคนิคดีๆ แล้วก็อยากให้เพื่อนร่วมอาชีพชมนะครับว่า เราพักเขาไปนานแล้วนะครับ เขาจะมีเส้นลาดำ หรือ อะไรไหมนะครับ ดูครับเปลือกหนานะครับ แต่ว่าเขาสร้างออกมาแล้วนะครับ นี่คือ เขาสร้างได้เร็วมากนะครับ แล้วคอยดูเปลือกครับหยุดไปก็น่าจะเดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่าๆวิธีกรีดนะครับ เราเอาสันข้างมุมเส้นตรงตัวนี้นะครับ ที่ช่างพรแนะนำ เวลาแต่งหรือรับนะครับก็คือเส้นตรง อย่าให้เดือยโผล่นะครับ ปัก ปักงัดแนบครั้งเดียวพอนะครับ แล้วก็แนบลำต้นนะครับ ปักงัดแนบ แนบลำต้นมาเลยนะครับ แต่ถ้ามันสร้างออกมาเยอะขนาดนี้ก็ช่างพรก็ต้องเอียง เพราะว่าอยากให้มันถึง เนื้อเยื่อ อันนี้ก็คือยางเปิดใหม่ เสียงแทบจะไม่ได้ยินนะครับ เปลือกนิ่ม ดูครับเส้นลาดำลาอะไรไม่มีนะครับ มีแต่การสร้างเปลือก ที่เขียวนะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติ ของปุ๋ยน้ำนะครับ ที่ช่างพรใช้ฉีดพ่น ประจำนะครับ ตัวที่เขาจะสร้างเปลือกนะครับ ก็คือไนโตรเจนแมกนีเซียมเหล็กและก็สังกะสีนะครับ ยางเปลือกบางเปลือกหนานะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับสายพันธุ์หรือพันธุกรรมนะครับ ช่างพรเคย เห็นเคยผ่านมาแล้วนะครับ ก็เลยแนะนำเพื่อนๆได้นะครับ ไม่ว่าสายพันธุ์ไหนนะครับ ถ้าเขามีแร่ธาตุอาหาร ที่ชื่อไนโตรเจน แมกนีเซียม เหล็ก สังกะสี เปลือกหนาแน่นอนนะครับ แต่ถ้าสวนไหนเปลือกบาง แสดงว่าแร่ธาตุของท่านไม่มี อาจจะมีแต่ไนโตรเจนนะครับ แต่ว่าแมกนีเซียมธาตุรอง เหล็กกับสังกะสีธาตุเสริมไม่มี อันนั้นให้ท่านไปหาเอานะครับ ใส่ปุ๋ยแต่ละครั้ง ใส่เขาให้ครบนะครับ แล้วคำว่า ยางหน้าตายเปลือกแตกเปลือกแห้งหรือปัญหาอะไรต่างๆ จะไม่มีในสวนนะครับ ช่างพรก็มี ต้นแบบ ยางหน้าตายอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ที่ช่างพรทำไว้มีโอกาสและเวลาช่างพรจะแนะนำเพื่อนๆว่าเขาจะกลับคืนมาไหมนะครับ ช่างพรครับ คนบ้ามีด